ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ซอฟต์พาวเวอร์ ระบายฝันปันน้ำใจ ลดภัยสิ่งแวดล้อม ด้วยการทำถุงผ้าลดโลกร้อน ของโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ร้อยเอ็ดเขตสาม โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลคำพะอุง อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด นำโดย นางสาวประพัชยาสังชาตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบห้า คน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน การจัดการศึกษาที่ต้องพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้ ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรม ในการดำเนินชีวิตกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการต้องการผลิตทรัพยากรมนุษย์ สร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพ พร้อมขับเคลื่อนนวัตกรรมการจัดการศึกษา แฟชั่น อาหาร ดิจิทัล และสื่อการสร้างสรรค์ เพื่อนำองค์ความรู้ขยายสู่ชุมชน ให้มีรายได้ กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ยั่งยืน ที่มาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ มีแนวคิดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สาระการเรียนรู้ศิลปะ ที่บ่งบอกถึงความสำคัญของงานศิลปะ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างสรรค์งานศิลป์ ในรูปแบบโครงการ ระบายฝัน ปันน้ำใจ ลดภัยสิ่งแวดล้อม เผยแพร่กิจกรรมสู่ชุมชน ขยายมุมกว้างไปสู่สังคม โดยใช้ถุงผ้าเป็นสื่อศิลปะในการรณรงค์ให้ผู้คนมีจิตสาธารณะต่อการรับผิดชอบต่อสังคม ด้วยการแสดงออกทางงานศิลปะบนถุงผ้า ซึ่งนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ปลูกฝังจิตสำนึกต่อส่วนรวม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ใช้เวลาว่างให้คุ้มค่าด้วยงานศิลปะ ที่ใช้ประโยชน์ได้ในการรักษาสิ่งแวดล้อม สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง วัตถุประสงค์ นักเรียนได้พัฒนาทักษะทางความคิด และสร้างสรรค์จินตนาการด้านงานศิลปะ สามารถนำถุงผ้ามาดัดแปลงให้มีรูปร่างที่สวยงาม แปลกตา และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง รู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และเกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ได้เรียนรู้งานศิลปะที่แปลกใหม่ มีความน่าสนใจ และเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง สร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้นักเรียนรู้สึกรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ช่วยลดภาวะโลกร้อน โดยการนำถุงผ้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อลดปัญหาขยะจากถุงพลาสติกได้ วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ถุงผ้าสีขาว สอง ปากกาเมจิ สาม กระดาษแข็งสำหรับทำฐานรอง สี่ กรรไกร ห้า ไม้บรรทัด และ หก ดินสอ ขั้นตอนและวิธีการเพ้นลวดลายบนถุงผ้า นำถุงผ้าสีขาวมากางออกให้ตึง นำกระดาษแข็งมาวัดขนาดเท่ากับกระเป๋า ใช้ไม้บรรทัดวัด นำดินสอมาขีดเส้นให้ตรงกับขนาดของกระเป๋า หลังจากนั้นนำกรรไกรมาตัดตามขนาดที่วัดกระเป๋าไว้ จากนั้นนำกระดาษที่ตัดไว้แล้ว สอดใส่ในกระเป๋าผ้าที่เตรียมไว้ ให้ตรึง รั้งกางออก พร้อมกับที่จะระบายสีลงไปบนถุงผ้า แล้วใช้ดินสอวาดภาพตามความคิดสร้างสรรค์ หรือรูปแบบที่เตรียมไว้ จากนั้นนำปากกาสีเมจิที่เตรียมไว้มาขีดเขียนระบายสีภาพละเลงศิลป์ตามความคิดสร้างสรรค์ หรือรูปแบบที่เตรียมไว้ หลังจากนั้นตกแต่งกระเป๋าถุงผ้าให้เกิดความสวยงาม สีสันสะดุดตา แปลกใหม่ พร้อมใช้งานได้อย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตต่อไป สรุปผลการดำเนินการ นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมตามความถนัดและความสนใจของตนเอง ได้รับการฝึกฝนทักษะและความคิดสร้างสรรค์ในสิ่งใหม่ๆ ได้รู้จักการนำถุงผ้ามาประดิษฐ์ ดัดแปลง ตกแต่งให้เกิดประโยชน์สวยงาม แปลกตา และยังเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อน ได้รู้จักและเข้าใจเกี่ยวกับข้อเสียของถุงพลาสติก รณรงค์ให้นักเรียนมีจิตสำนึกในการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก โดยเริ่มจากนักเรียนจิตอาสาของโรงเรียนบ้านโคกใหญ่ทุกคน